เกือบ 350,000
350,000นี่โดนครั้งเดียวเลยเหรอ
ก็โอนหลายครั้ง
โอนหลายครั้ง
ครับ
เขาพูดยังไง
แอดมินคนที่สองเขาจะพูดลักษณะว่าเป็นค่าประกันความปลอดภัยของน้องที่รับงาน เช่นแบบ ค่าประกันความปลอดภัย ค่าป้องกันแบล็กเมย์แล้วสุดท้ายเขาจะอ้างมีถ้อยคำลักษณะที่ว่าได้คืนแน่นอน 100%ก็รู้สึกแบบ รู้สึกเหมือนเราแบบ โง่มากมันแบบ มันก็เยอะเกินไปแบบ เคยอ่านข่าวเขามากหน่อยก็หลักแสนอันนี้ก็หลัก ลองมาหน่อยก็เกือบแสนหลัก 7-8 หมื่นอะไรอย่างงี้แต่แบบ เราโดนไป300,000มันแบบเราก็ไม่รู้ว่ามัน คือ300,000เนี่ยมันเป็นเงินของผมคนเดียวผมมันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่ แต่แค่ว่าเหมือนรอว่าเมื่อไหร่ไอ้ เงินที่หายไปเนี่ย มันจะทำลายชีวิตเรา อย่างตอนนี้ก็จัดการปัญหาตัวเองได้ระดับหนึ่งก็เลยคิดว่าแบบ มันคงอยู่ต่อไปได้เดี๋ยวทำงานแบบ เก็บเงินเดือนอะไรไป แต่ว่าแบบ เหมือนมันระเบิดเวลาว่าแบบเมื่อไหร่มันจะทำลายชีวิตเราแค่นี้แหละครับ ได้คุยกับคนแรกชื่อซันเขาจะเป็นเหมือนแบบคล้ายๆกับนกต่อว่าบอกว่าสนใจเรทราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยนัดเวลาไหน ก็ในคนแรกมีการโอนค่าเหมือนนัดล็อกเวลาเป็นจำนวนเงิน 1,000 บาท คนที่สองเขาใช้แทนชื่อตัวเองว่าทรายแอดมินทราย อันนี้เขาก็จะแบบเหมือนแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับการโอนเป็นค่ามัดจำต่างๆซึ่ง ในแต่ละทุกค่ามัดจำเนี่ยเขาจะเคลมเสมอว่าได้เงินคืนแน่นอนก็ใน process ในคนนี้เสียไปประมาณ 29,999 บาท ครับ คนหนึ่งอันนี้ไม่รู้จักชื่อแต่ว่าคาดว่าเป็นผู้ชายเขาแทนตัวเองว่าแอดมินใหญ่อันนี้เขาจะมีการเรียกโอนเงินเพิ่มค่อนข้างเยอะโดย เหมือนเขาอ้างว่าเป็นการปลดล็อกบัญชีเพื่อคืนเงินลูกค้า ก็จะมีการเขาจะเหมือนพูดจาหวานล้อมไปเรื่อยๆแล้วแบบ เสียงก็เป็นผู้ชายพูดจาห้วนๆแบบ โทรไปกี่ครั้งเขาก็จะพูดลักษณะว่าแบบติดปัญหาอะไรแบบโอนถ้าไม่ติดปัญหาอะไรโอนเงินมาได้เลยแล้วก็ส่งสลิปมาจะรีบปลดล็อกให้ก็พูดอยู่แบบนี้จนกระทั่งแบบ เบ็ดเสร็จแล้วก็โอนก็เสียเพิ่มไปกับคนนี้อีก หลายแสน200,000นิดๆ ก็มีการแบบเหมือนเราก็พูดจาแบบอ้อนวอนอะไรเงี้ยบอกว่า คืนเถอะแบบไม่เอาอะไรแล้วแบบไม่ หรือจะหักส่วนต่างอะไรไปก็ได้ขอแค่คืนเงินเถอะแต่เขาแบบเขาไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่หรือบางทีแบบ เขายังอาจจะดูออกว่าเรายังโอนไหวแล้วพอเราโทรไปถามเขาก็จะบอกว่า มั่นใจได้ผมคืนเงิน 100% แน่นอนลูกค้าล้านหนึ่งผมก็โอนมาแล้วอะไรอย่างนี้แบบอยากให้ไว้ใจอะไรอย่างนี้แบบเขาก็ พูดจาหวานล้อมอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะแบบ นี่อ้อนวอนไปเขาก็ไม่ค่อยสนใจครับ